สวัสดีครับผมกันต์เชียงใหม่วันนี้มาดูเป็นเหรียญหลวงพ่อคงนะวัดบางกระพร้อมนะครับ เป็นเหรียญเนื้อปากก้าลงยาแบบนี้นะครับ นี่ด้านหลังจะเขียนว่าบล็อกมรณะนะครับก็คือไม่ทันนะครับออกประมาณปีสองพันห้าร้อยสี่อะไรประมาณนี้นะครับนะ ไม่ทันทันนะลงยาเนี่ยมีหลายสีนะครับมีหลายสีนะมีสีน้ำเงินสีเขียวสีแดงอะไรก็ว่ากันไปนะนี่สีเหลืองนะครับ นะครับก็จะมีการ ปั๊ม เฉพาะหน้ากากนะครับตรงเนี้ยมาแปะนะครับ นะครับแบบนี้เป็นเนื้อปากก้านะ นะครับเหรียญนี้ก็สภาพพอใช้ได้เหมือนกันนะครับ นี่ นะครับ ลงยาแบบนี้ยุคประมาณปีสองพันห้าร้อยนะครับ แล้วก็ ด้านหลังเป็นแบบนี้นะครับตรงนี้ก็รีดโลหะไม่ค่อยดีนะครับเนี่ยก็จะเป็น พื้นแบบนี้นะตามมดตามมดแบบนี้นะ นะครับ หูเจาะประมาณนี้นะ ปึ๊บขอบข้างนะดูซ้ายมือนะครับ นะครับ ประมาณช่วงนี้นะ นะครับ อ่า นี่ ตรงนี้เลยนะครับ นะประมาณนี้ ปึ๊บนี่ทางขวามือเรานะ ก็จะมีฉีกข้างล่างนิดหน่อยนะ นะครับแบบนี้ก็ใครมียินดีรับเช่านะครับ สวยๆอยู่ประมาณสักสองหมื่นนะครับ ก็แปลว่า หมื่นถึงสองหมื่นประมาณนี้แล้วแต่ความสวยนะครับนะครับสวยมากสวยน้อยนะครับ นะครับใครมีก็ยินดีรับเช่านะครับส่งรูปมาดูได้นะครับที่ Line id แอส ไซ จี ยู เอ็น ซี เอ็ม นะครับ แอส ไซ จี ยู เอ็น ซี เอ็ม นะครับขอบคุณครับ